สวัสดีครับและนี่คือรายการ OPZ TV นะครับผมนายบูมกับเกม Hero of Newerth นะวันนี้เราก็จะมานะครับรีวิวนะฮีโร่ที่ชื่อว่า Behemoth นะครับ Behemoth นะครับเป็นฮีโร่สาย STR นะครับตระกูล Ganker นะครับหรือว่าตัวแท้งนั่นเองนะตระกูล Tanker หรือแท้งนะครับนะครับตัวนี้มีดียังไงตัวนี้ครับมี skill ที่สามารถกั้นนะกั้นคู่ต่อสู้ได้นะครับแล้วก็มี skill แบบ AOE ทั้งหลายแหล่เนี่ยที่ทำให้ศัตรูเนี่ยหยุดชะงักนะหรือว่าปั่นป่วนคู่ต่อสู้ได้นานเลยทีเดียวนะครับโอเคนะเราจะมาพูดถึง skill แรก skill Fissure นะครับเป็นการสร้างกำแพงที่ไม่สามารถเดินผ่านได้นะเช่นนะผม จะทำการนะสร้างกำแพงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นะครับผมจะไม่สามารถเดินผ่านได้ครับ unit อื่นๆก็ไม่สามารถเดินผ่านได้เช่นกันนะเนี่ยจะไม่สามารถเดินผ่านได้นะนะครับกำแพงนี่มีดียังไงครับสามารถกั้นเพื่อนนะหรือว่ากั้นศัตรูเราเนี่ยนะไม่ให้แบบคือแบบเราจะลุมสมมติเราจะลุมอามาดอนตัวนี้ใช่ป่ะเนี่ยสมมติว่าผมจะลุมไอ้ตัวเนี้ยนะครับแล้วมันกำลังจะวิ่งไปหาเพื่อนใช่ไหมแล้วผมกั้นกำแพงไว้ อย่างเช่น อามาดอนอยู่ตรงนี้นะ แล้วผมอยู่ตรงนี้นะและเพื่อนเขากำลังจะวิ่งมาช่วยใช่ไหมเขาจะวิ่งมาแล้วก็ทีมผมเนี่ยอยู่ตรงนี้กำลังจะมาช่วยอามาดอนแบบวิ่งมาเฮ้ยแม่งช่วยมันเลยมันจะโดนไล่แก๊งแล้ว ปึ้งนะฮะเราสามารถกั้นให้เนี่ยอามาดอนเนี่ยโดนลุมยำหมัดสลัดตีนได้นะ นะครับนั่นก็เป็นข้อดีของ skill Fissure นะ Fissure นะเป็น skill กั้นกำแพงนะและอีกอย่างหนึ่งครับของ skill นี้ก็คือเมื่อเวลาเราเนี่ยสร้างกำแพงที่ไม่สามารถเดินผ่านได้นะและสามารถสร้างนะครับความเสียหายเป็นเวทนะ275 หน่วยนะครับ275 หน่วยและทำให้ติดสถานะเนี่ย stun นะ 1.75 วินาทีนะครับแก่เป้าหมายที่โดนโจมตีนะกำแพงเนี่ยจะมีผลนะครับอยู่เวลา 8 วินาทีแล้วค่อยหายไปนะอย่างเช่นนะผมจะกด stun ใส่อย่างเงี้ยครับปึ้งนะจะสร้างความเสียหายเนี่ย275 หน่วยนะครับแล้วก็จะสร้างเนี่ยติดสถานะมึนงงนะเป็นเวลา 1.75 วินาทีนะครับโอเคนะ สำหรับ skill ต่อไป skill Enrage นะครับเป็นเมื่อเรากดเนี่ยเราจะกระทืบพื้นนะ อย่างนี้นะแล้วก็จะมีแสงที่เนี่ยที่ท่อนสูงของเรานะนั่นก็หมายความว่าเมื่อเรากดใช้ skill นี้นะครับ จะทำให้พลังโจมตีของเราเพิ่มขึ้น 200% นะของพลังโจมตีทั้งหมดนะไม่ว่าพลังโจมตีเราจะมีเท่าไหร่นะจะมีพลังโจมตี 1,000 นะเรากดใช้ปุ๊บจะเพิ่มขึ้นมา 200% ทันทีนะไม่ว่าพลังโจมตีของเราจะมีเท่าไหร่นะก็คือพลังโจมตีของเราทั้งหมดนั่นเองนะครับ skill นี้มีดียังไง skill นี้สามารถ stun ศัตรูได้รอบๆข้างนะอย่างเช่นเนี้ยสามารถ stun ศัตรูได้นะทำให้ศัตรูนี้ชะงักได้นะเป็นข้อดีมากๆเลยสำหรับ skill นี้นะอันนี้สามารถกดใช้ปุ๊บแล้วเมื่อเรากดใช้เนี่ยสามารถตีปึ้งเห็นไหมจะเพิ่มความแรงในการโจมตีนะเห็นไหมผมตีเนี่ยตีอามาดอนเนี่ยแล้วเมื่อผมกดใช้ปุ๊บ นะเดี๋ยวผมตีแรงขึ้นนะตีแรงขึ้นแต่จะแค่ครั้งเดียวนะจะฟาดลงไปครั้งเดียวนะแล้วก็สามารถหยุดชะงักศัตรูได้นะ skill ต่อไป skill Heavyweight นะครับ Heavyweight หรือเปล่าอ่านไม่ถูกเหมือนกันนะเป็น skill ที่ติดตัวเป็น skill ติดตัวนะเมื่อเนี่ยเป็น skill ที่สามารถช่วยสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะก็คือว่าสร้างความเสียหายเวทเนี่ย115 หน่วยนะครับแก่ skill ทั้งหมดนะครับเป้าหมายโดยรอบเนี่ยจะติดสถานะมึนงงขึ้นนะฮะ 1.5 วินาทีทุกครั้งที่ใช้ skill ต่างๆนะนั่นหมายถึงว่าเราใช้ skill เนี่ยนะ Fissure นะก็จะบวกกับ skill นี้บวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้นพลังโจมตีเวทเพิ่มขึ้นไปอีก115 หน่วยนะครับแล้วก็บวกกับ skill เนี่ยน่าจะทำให้ ช่วยในการเสริมสร้างความ stun นะก็หมายถึงว่าเราจะสามารถ stun ได้นานยิ่งขึ้นนะอย่างเช่น 1.5 1.75 วินาทีนะครับบวกกับ1.5 วินาทีนะโอ้โหก็นานเหมือนกันนะประมาณ 3 วินาทีกว่าๆนะเนี่ย1 2 3เห็นไหมฮะ มา 3 วินาทีกว่าๆนะ โอเคนะครับส่วน skill นะครับ skill สุดท้ายนั่นก็คือ skill Shock Wave นะ Shock Wave นี่เป็น skill ที่สามารถเมื่อเรากดใช้เนี่ยจะสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงนะครับย้ำว่าอย่างรุนแรงนะไม่ว่าChunkenhead หรือว่า พวกที่กัน skill ทั้งหลายก็จะโดน skill นี้อยู่ดีนะครับไม่ว่ายังไงก็ตามนะก็คือว่าจะสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงนะครับแก่เป้าหมายที่อยู่โดยรอบนะและบวกความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก55หน่วยต่อศัตรู1ตัวที่อยู่ในระยะนั่นหมายความว่า เนี่ย เมื่อผมเอาอาร์มาดอนมา1ตัวตรงนี้ใช่ไหม สังเกตได้ดีๆนะครับผมจะกด skill Shock Wave ปึ้งเห็นได้ว่าเลือดเขาจะลดมาเท่านี้ใช่ไหมฮะจะลดมาเนี้ย เนี่ย และเมื่อผมเอาเพื่อนของเขาเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆด้วย นะครับ skill ของผมนะฮะเมื่อเรากดใช้ปึ้งเห็นไหมเขาจะลดมากกว่าเดิมนะเพราะว่าเป็นผลของ เมื่อศัตรูตัวใดเนี่ยอยู่ใกล้เรานะมันก็จะเพิ่มนะย้ำว่าศัตรูตัวใดนะครับไม่ใช่ฮีโร่นะก็คือว่า creep อะไรเนี่ยเรานับหมดนะครับ creep ป่า creep อะไรเนี่ยเรานับหมดเลยนะศัตรูหนึ่งตัวนะที่เป็นศัตรูของเราเนี่ยอยู่ใกล้มันจะเพิ่มความเสียหาย55หน่วยต่อศัตรูที่อยู่ในระยะนะครับ นั่นหมายความว่าเมื่อผมspawn นะครับพวก archer ทั้งนี้นะเนี่ยพวกเนี้ย ผมจะ spawn ไว้เยอะเลยนะ spawn ตีเข้าไปตีเข้ามานะ นี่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 นะ นี่นะ55หน่วยต่อหนึ่งเมื่อผมกด ulti Shock Wave นะครับ จะเห็นว่าพลังโจมตีเนี่ยมันจะเยอะมากๆนะจะเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะครับเพราะมันบวก55หน่วยต่อหนึ่งตัวและไม่มีจำกัดนะฮะก็คือว่ายิ่งอยู่กันรวมมากเท่าไหร่เนี่ยเราจะไม่มีจำกัดครับก็คือว่ามา100ตัวมันก็โดนเข้าไป55คูณ100นะก็คือว่าจะโดนกันเยอะมากๆนะครับโอเคนะสำหรับ ไอเทมนะสำหรับฮีโร่ Behemoth นั่นก็คือที่จำเป็นมากเลยก็คือ Postal Key นะ Postal Key นะเมื่อเรากดใช้เนี่ยจะทำการ blink นะครับหรือว่า flash นะหรือว่า blink หรือ flash เนี่ยเป็นการ warp นะตั้งแต่ตัวเราเนี่ยไปถึงระยะที่เรากำหนดนะอย่างเช่นจะมาตรงนี้ก็ได้นะฮะหรือจะมาตรงนี้ก็ได้นะนะครับเป็น skill ที่เป็นไอเทมที่สำหรับ ใช้ในการเปิดนะอย่างเช่นเนี่ยเรายืนอยู่กันอย่างนี้ใช่ไหมเขายืนอยู่เขายืนอเรากด blink เข้าไปกด ulti ปึ้งกดท่าหนึ่งตุ้มท่าสองปั้งแล้วตามไปตีตัวอะไรสักตัวหนึ่งเนี่ยนะมันก็ได้นะครับนะครับ สำหรับไอเทมต่อมานะก็คือ ring นะครับRing of อะไรนะ Ring of Circly อ่ะหรือว่าอ่ะเอาเป็นว่าเรียกกันง่ายๆว่ารี mana แล้วกันนะผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะเก่งนะ เป็นแหวนรี mana นะแหวนนี้นะก็จะช่วยเสริมสร้างนะอัตรา mana ของ Behemoth นะครับแล้วก็ช่วยในการรี mana แก่เพื่อนร่วมทีมนะและตัวเองด้วยนะที่อยู่ในรอบๆและยังช่วยเพิ่ม status ต่างๆ เล็กน้อยนะครับบวก300 mana สูงสุดนะ นะครับส่วนไปที่ว่าสำคัญนะก็คือรองเท้านะก็อย่างเช่นรองเท้านี้นะ เนี่ยเป็นรองเท้าสตีเดสหรือเปล่า เป็นรองเท้าที่เมื่อเราเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้ตัวศัตรูนะหรือว่าเรา ห่างจากศัตรูหรือว่าเราไม่ได้ทำการโจมตีเนี่ยรองเท้าก็จะทำให้เราวิ่งไวขึ้นนะรองเท้านี้สามารถทำให้เราโยกเลนนะครับหรือว่าเคลื่อนที่ได้สะดวกอ่ะเคลื่อนที่ได้อย่างสะดวกนะครับแล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ยนะแบบยังไงคือไม่ต้องรอ cooldown ของ Ghost Marcher อะไรพวกนี้นะก็คือว่าเราสามารถเนี่ย นะ Ghost Marcher เราสามารถแบบวิ่งได้เลยวิ่งอย่างรวดเร็วได้เลยแต่ว่ามันจะมีข้อเสียก็คือเมื่อเราทำการ blink นะครับ หรือว่าเราทำการกด skill หรือว่าเข้าไปใกล้ศัตรูเนี่ยนะฮะเข้าไปใกล้ศัตรูหรือว่าตีศัตรูเนี่ยก็คือว่าหรือว่าเราโดนตีด้วยก็คือว่ามันจะ cooldown นะ cooldown ไปเรื่อยๆนะ ยิ่งแต่ถ้าเราไม่โจมตีเนี่ยมันก็จะนี่เรื่อยๆเนี่ยประมาณว่าเนี่ยเห็นไหม ความเร็วในการวิ่งมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเราเข้าไปใกล้ศัตรูเนี่ยเราจะวิ่งไม่ขึ้นนะวิ่งไม่ออกเลยนะแต่ว่ามันก็จะความเร็วมันก็จะไม่ลดอ่ะนะ ความเร็วมันก็จะไม่ลดนะครับโอเคต่อไปนะครับ Spell Charge นะหรือว่าเจาะเกราะเวทนะ item นี้สามารถช่วยในการทะลวงนะลดเกราะป้องกันเวทนะเป้าหมายลง6นะครับ combo สามารถนะเอาไปใช้กับ skill ทุก skill เลยของ Behemoth นะจะเป็น Fissure หรือว่าจะเป็น skill Shockwave ก็ได้ก็จะทำให้เป้าหมายเนี่ยนะ โดนพลังโจมตีเวทเนี่ยรุนแรงมากขึ้นไปอีกนะครับต่อไปนะก็เป็น อะไรเขาเรียกว่า Frost Shield นะ Plate นะหรือเปล่าเมื่อเรากดใช้เนี่ยจะเป็นการปล่อยนะฮะละออง น้ำแข็งออกไปแล้วก็รอบๆที่โดนเนี่ยก็จะส่งผลสถานะความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลง 40% นะครับแล้วก็โดน ไอเนี่ยความเสียหายทางเวทใน200 หน่วยนะฮะ นะครับสำหรับฮีโร่ Behemoth นะครับเป็นฮีโร่ที่สำหรับใช้ในการเปิดนะหรือว่าในการก่อกวนคู่ต่อสู้นะครับไม่ให้เข้ามาทำอันตรายเพื่อนของเรานะแต่ข้อเสียของมันก็มีครับนั่นก็คือว่าหากใช้ skill Fissure ไม่เป็นก็จะเป็นการกั้นทางเพื่อนเราให้เนี่ยโดนศัตรูลุมยำหมัดสลัดตีนใส่เพื่อนเราจนตายนะแต่ถ้าหากใช้มันดีๆเนี่ยเราจะเป็นฝ่ายที่ลุมยำหมัดสลัดตีนใส่ฮีโร่ของฝั่งศัตรูแทนนั่นเองนะครับ นะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะสิ่งที่ควรทำนั่นก็คือช่วยในการ gank lane บ่อยๆนะ gank lane บ่อยๆพยายามที่จะ stun ช่วยเพื่อน stun ขวางให้เพื่อนเราได้ kill นะ stun ขวางให้ carry ของเราได้ kill นะครับพยายามเวลาเขาออกกันก็พยายามหาจังหวะดีๆเข้าไปเปิด skill Shockwave นะแล้วก็ skill Fissure ค่าหนึ่งก็ไปตามด้วยท่า2และตีพวกตัวบางๆเท่านี้ก็จะได้ชัยชนะในสงครามเนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้ชัยชนะเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับนะครับสำหรับฮีโร่ Behemoth นะก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็หลายๆคนก็คงจะเคยเล่นกันอยู่แล้วนะนะครับสำหรับผมนะครับนายบูมนะกับรายการ OPZ TV ก็ต้องลากันไปก่อนนะสำหรับรายการรีวิวครั้งนี้นะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้รีวิวนานเลยนะติดสงกรานต์นะโอ้โหไม่ค่อยว่างเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่อยากดูคลิปรีวิวอื่นๆนะหรือว่าคลิป เกมอื่นๆที่ผมเนี่ย cast เอาไว้หรือรีวิวเอาไว้ก็สามารถดูได้ในรายการ OPZ TV Channel นะครับสำหรับผมวันนี้นะครับนายบูมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ